สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูจมูกกันนะคะ เคสนี้กี่วันคะคุณ
7 วันเท่านั้นนะคะ
7 วันเท่านั้นมาลุ้นความบวมช้ำกันนะคะ ว่าจะบวมช้ำขนาดไหน นี่แอดมินให้ดูก่อนเลยนะว่าน้อยมากจริงๆนะคะ แทบจะไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาลุ้นทรงจมูกกันนะคะ ว่าทรงที่ได้น่ะจะออกมาสวยขนาดไหน แล้วก็เคสนี้มีการเสริมคางไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่พยาบาลเริ่มถอดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มถอดจากเฟือกแข็งก่อนนะคะ แล้วก็จะถอดเฟือกออกนะคะ และเราจะลุ้นไปพร้อมๆกัน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ พอจะเดาออกไหมว่าทรงที่ได้จะออกมาประมาณไหนนะคะ
ใช่อันนี้ก็เคสนี้คุณหมอออกแบบให้เองเลยนะคะ
โอ้ย สวยตะโกนมากค่ะทุกคน มา ทรงสวยมากๆ เดี๋ยวเรามาลุกคุยกับคุณพี่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มา ให้ดูจมูกเดิมของคนไข้ก่อนนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นการแก้นะคะจมูกด้วยเทคนิคโอเพ่นซี่โครงนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องจมูกนะคะ หรือว่าเรื่องความสวยความงามอื่นๆเนี่ย ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเคสนี้ก็คือแบบมาปรับโหงวเฮ้งโดยเฉพาะนะคะ
สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ โหงวเฮ้งต้องปังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มา เดี๋ยวมาคุยกับคุณพี่กันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห 7 วันจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
7 วันค่ะวันนี้ครบ7 วันแล้ว
บวมช้ำน้อยมากๆเลยนะคะ
ก็มีตึงๆนิดนึง
เอากระจกให้คุณพี่ดูนิดนึง ดูทรงจมูกกันนิดนึงนะคะ ให้ชมความสวยกันก่อน เป็นยังไงบ้าง แวบแรกที่เห็นทรงจมูก
ก็พอใจนะคะแล้วก็ไม่คือจริงๆแล้วมี reference อื่นมาทีนี้
ค่ะ
วันที่มาปรึกษาคุณหมอเนี่ย คุณหมอเขาหันมามองหน้าแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็บอกว่า ได้แค่ทรงซองเฮเคียวเท่านั้น ก็เชื่อคุณหมอเพราะว่า สิ่งแรกก่อนที่เราอยากสวยเนี่ยพี่ต้องการมาปรับโหงวเฮ้ง ค่ะ คือซีเรียสเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ พออันเก่ามันหลุดไปอะค่ะ เรารู้สึกเหมือนแบบเราไม่มั่นใจ อือหือ
อันนี้คุณพี่เคยทำจมูกมาแล้วกี่ครั้งนะคะ
ครั้งเดียวค่ะ
เคยทำมาครั้งเดียวเนาะ สาเหตุอะไรทำไมถึงอยากแก้จมูกล่ะคะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมถึงอยากแก้เพราะว่าตั้งแต่ จมูกอันเก่ามันโดนติดเชื้อแล้วหลุดไปเนี่ย สังเกตจากตัวเองในทุกเรื่องธุรกิจอะ รู้สึกว่ามันไม่ราบรื่น
มันรู้สึกมันมีอุปสรรคเนาะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สำหรับตัวพี่พี่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า พี่สาวพี่ที่เราเรียกกันว่าหม่ามี้นับถือกันเหมือนแม่ลูกเนี่ย เป็น คือพี่เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ ค่อนข้างเลือกแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคุณหมอด้วย แล้วช่วงที่เราจิตตกนอยตอนอยู่โรงพยาบาลที่ติดเชื้อมา2 อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
เขาโทรมาให้กำลังใจทุกวันว่าแบบ อย่าเครียดเอาออกไปก่อนมันอันตราย เดี๋ยวเขาจะติดต่อหมอกันให้ แล้วเราก็มั่นใจด้วยความที่เราสนิทกับเขามากๆเหมือนแม่ลูกกันอ่ะเรารู้ว่าเขาอ่ะ คือเลือกที่ดีที่สุดแล้วเขาถึงแบบให้เราแบบปักหมุด ที่นี่
จึงแนะนำเรามาที่นี่ใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
แล้วพอตอนเข้าปรึกษากับคุณหมอแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอน่ารักมากๆคุณหมอน่ารักมากๆจริงๆคือแบบ คุณหมอจริงใจสัมผัสได้ว่าแบบไม่ใช่แค่คุณหมอกับคนไข้อะค่ะสัมผัสถึงความแบบเป็นพี่ชายเป็นน้องสาวเป็นญาติสัมผัสถึงความจริงใจที่คุณหมอแบบให้คำปรึกษาทุกๆทุกๆอย่างเลย แล้วก็ มันสัมผัสมันทัชในใจได้อะว่าคุณหมอน่ารักจริงๆแล้วก็ต้องการดูแลเราจริงๆประกอบกับแบบ ขอบคุณพี่จีน่าด้วยที่แบบฝากเคสเรากับคุณหมอเป็นแบบเฉพาะกิจเลย
เพราะพี่จีน่าก็เป็นลูกค้าหมอการเนอะเป็นคนไข้ของ
ใช่
ใช่
คุณหมอนะ
ใช
สามารถ่ย้อนกลับไปดูคลิปหรือไลฟ์ได้ก็เห็นว่าอันนั้นของพี่จีน่าก็ทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
พี่จีน่าทำทั้งตัวเลย12 ชั่วโมง
แล้วก็เปลี่ยนสวยขึ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่
่
แล้วจมูกของพี่จีน่าก็งานยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ให้ดูกันอีกรอบนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่ อันนี้7วันเท่านั้นนะคะทุกคนบวมช้ำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ถามกันนิดนึงว่าตอนแรกที่รู้ว่าต้องผ่าตัดโอเพ่นซี่โครงตอนแรกกังวลไหมคะ
กังวลค่ะเพราะว่าหนึ่งพี่มีภาวะเป็นแบบตัวอ้วนๆท้วมๆ พี่ต้องเจ็บกว่าคนผอมแต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันก็แค่กังวลเนาะ พอวันที่แบบมันต้องลงมือแล้วอะพี่ก็ปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็ สไตล์พี่อะค่ะก็ไปตลกอะไรกับพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ จนแบบผ่าตัดเสร็จแล้วอะค่ะ มันมีเจ็บไหมเราไม่โกหกกันมันเจ็บนิดนึงแต่พี่มั่นใจผู้หญิงทุกคนนะคะ มันจะผ่านความเจ็บเพราะความสวยมันนำพาไปอะมันจะลืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ยอมเจ็บเพื่อความสวยเนาะ
ใช่ความสวยมันทำให้ความเจ็บ
มันเบาบางไปเลย
มันเบาบางไปเลย
คุณดำภูบอกว่าสวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ สวยจริงหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ
หน้าเด็ก หน้าเด็กลง
แล้วถ้าสังเกตหน้าตรงเนี่ยจะเห็นว่ารูปหน้าดูเรียวขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีการเสริมคางไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เหนียงบริเวณต้นคอเนี่ยก็ หายไปนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ สวยมากๆเลย แล้วในเรื่องของการดูแลตัวเองล่ะคะยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะพี่ป๊อปแบบดูแลตัวเองแล้ว ทำทุกอย่างอย่างที่ พยาบาลแนะนำนะคะดื่มน้ำใบบัวบกแก้ช้ำใน แล้วก็ อาหารบางอย่างคือทุกอย่างที่นี่ ที่แบบ จัดวางไว้ให้ว่าแบบอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้ดูแลตัวเองยังไงช่วงระหว่างจังหวะลุกช่วงที่แบบแผลผ่าตัดใหม่ต้องปฏิบัติตัวยังไงพอเราทำตามขั้นตอนที่ทุกคนบอกมันก็ ไม่ได้เจ็บเลยอะค่ะคือแบบพี่ panic ไปเองพี่งอแงไปเองแหละ
อาจจะกังวลไปในช่วงแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่พอทุกอย่างจบแล้วเสร็จแล้วพี่ happy มากเพราะว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่พี่คิดเลย
แล้วในเรื่องของการบริการล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากๆทุกจุดทุกจุดทุกตำแหน่งตั้งแต่เดินเข้ามาในคลินิก น้องๆหน้าเคาน์เตอร์น่ารักแอดมินน่ารักแล้วก็ ขอบคุณพยาบาลทุกคนที่นี่ที่แบบใส่ใจดูแลพี่แบบน่ารักแม้กระทั่งทีมถ่ายภาพทีมแบบทีมทุกคนที่สัมภาษณ์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือแบบคุณหมอ คุณหมอน่ารักกับพี่มากๆเลยคุณหมอแบบไม่ใช่น่ารักเฉพาะกับพี่พี่เห็นคุณหมอแบบใส่ใจคนไข้ทุกเคสละเอียดมากๆคือพี่รู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่เดินมาในธีรธรคลินิกค่ะ
นี่นะคะนี่ขนาด7วันยัง
ใช่
ปลื้มปริ่มขนาดนี้เนาะนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะรอ feedback กันนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อย่างเคสนี้ที่พี่เขาบอกเลยก็คือเน้นในเรื่องของโหงวเฮ้ง
ใช
เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตโหงวเฮ้งกันด้วย
่ ใช่ค่ะ
ฝากติดตามกันเลยนะคะใครอยากรู้ว่าทำจมูกเปลี่ยนโหงวเฮ้งเป็นยังไงเพราะว่าจะเห็นว่ามีลูกค้าเราที่มารีวิวหลายคนเนาะก็บอกว่าโหงวเฮ้งเขาก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ ใช
ใช
นะคะ
่
่ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามเคสนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนจากการให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เสริมจมูกที่แก้จมูกไม่อยากเจ็บตัวแล้วอยากทำแล้วจบแล้วแนะนำหน่อยค่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าป๊อปเนี่ยเป็นคนเรื่องมากมากๆเลยแล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลเยอะมากๆป๊อปจะบอกเลยว่าธีราธรเป็นที่ที่ป๊อปทำการบ้านหนักที่สุดนะคะ แล้วก็ โชคชะตาเหวี่ยงเข้ามาด้วยให้ป๊อปแบบ ได้เหมือนเป็นลูกสาวพี่จีน่าแล้วก็พี่จีน่าสนิทกับคุณหมอกัน แล้วหน้าพี่จีน่าหน้าแรกกับหน้าณปัจจุบันเนี่ยพี่จีน่าพลิกชีวิตเหมือนอายุลดลงไป20ปีซึ่งแบบ เรารู้สึกเลยว่าแบบ ต้องธีราธรเท่านั้นค่ะคุณหมอการเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตแน่นอนค่ะ
นี่นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยเนอะดีใจแทนคุณหมอมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะก็ฝากติดตามเคสนี้ด้วยนะคะยังไงขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ